วันนี้มาสอนวิธีลง เกมใหม่นะครับ Ni no Kuni Cross Worlds นะครับ นี่นะครับ เครื่องไหนที่ไม่รองรับนะครับ มันจะขึ้นว่าอุปกรณ์นี้ไม่รองรับนะครับ วิธีแก้นะครับ เปิดมาที่ LD Multiplayer ก่อนนะครับ นี่นะครับ กดสร้างใหม่นะครับ แล้วก็กดสร้าง Emulator ใหม่ แล้วก็ปิดออกไปเลยนะครับ ปิดออกไปนะครับ แล้วกดที่ LDPlayer64 นะครับ อันนี้ผมโหลดมาแล้วนะครับ ผมลองแก้มาแล้วใช้ได้ นะครับพอเปิดโปรแกรมมาปุ๊บ ตรง Search เกมนี่นะครับ พิมพ์คำว่า Nino นะครับ Nino กด Enter ไป นี่นะครับ Nino ถ้ามันขึ้นตัวสีแดงนะครับ ต้องไปแก้ตรงนี้ก่อนนะครับ ถ้ามันขึ้นตรงสีแดงเนี่ยอุปกรณ์นี้ไม่รองรับนะครับ ให้ออกมาตรงนี้ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ออกมาที่หน้า Home นะครับ แล้วก็ System App นะครับ แล้วก็การตั้งค่า นะครับ การตั้งค่าแล้วก็ แอปพลิเคชันนะครับ เข้ามาที่ Google Play Store นะครับหนึ่งตัว กดที่เก็บข้อมูลนะครับ ล้าง cache แล้วก็ล้างข้อมูลนะครับ กดไปเลยนะครับ ขึ้นหัวข้อไหนก็กดล้างให้หมดเลยนะครับ แล้วก็อีกหัวข้อหนึ่งออกไป ก็ น่าจะหมดแล้วนะ ที่เก็บข้อมูล ที่เก็บข้อมูลแล้วก็ล้างแคชนะครับ นี่กดออกไปนะครับ แค่นี้ไงนะครับ แล้วก็ปิดออกไป แล้วก็ไปโหลด Nino ได้เลยนะครับ อันนี้ผมโหลดมาแล้ว มันจะไม่ขึ้นอุปกรณ์นี้ไม่รองรับนะครับ มันจะโหลดได้ นี่นะครับ ผมโหลดเกม Nino มาแล้วนะครับ ลองดู นี่นะครับ เข้าได้แล้วนะครับ ตอนแรกมันขึ้นอุปกรณ์นี้ไม่รองรับนะครับ ต้องไปล้างแคชใน Google ก่อนในการตั้งค่า โอเค เข้าได้แล้ว รอสักครู่ โอเคนะครับ เกมนี้มันต้องให้ผูกบัญชี ในคอมกับ ในโทรศัพท์นะครับ ต้องไปโหลดเกมในโทรศัพท์ไว้ด้วยนะครับ แล้วก็มาผูกบัญชี ตัวนี้ครับ มันถึงจะเข้าล็อกอินได้ โอเคนะครับ